เมืองหนึ่งทางตอนใต้ของประเทศไทย ที่ผู้คนมักเรียกกันว่า เมืองฝนแปดแดดสี่ จังหวัดระนอง ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆ ริมฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งแม้จะมีฝนตกแทบตลอดทั้งปี แต่กลับเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และชีวิตชีวาจากธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ภูเขาเขียวขจี สายน้ำเย็นใส และหมอกบางที่ลอยคลอเหนือยอดไม้ในยามเช้า ระนองเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ในอดีตเคยรุ่งเรืองจากการทำเหมืองแร่ดีบุก และเป็นศูนย์กลางการค้าขายสำคัญของภาคใต้ฝั่งตะวันตก เมืองนี้จึงเต็มไปด้วยกลิ่นอายของวัฒนธรรมไทย จีน และพม่า ที่ผสมผสานกันอย่างกลมกลืน ผ่านสถาปัตยกรรม บ้านเรือนเก่า และวิถีชีวิตของผู้คน แต่สิ่งที่ทำให้ระนองแตกต่างและน่าหลงใหลที่สุด คือธรรมชาติอันงดงามที่ยังคงความบริสุทธิ์ จากน้ำแร่ร้อนธรรมชาติที่ไหลออกมาจากใต้พื้นดิน จนกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมือง ไปจนถึงเกาะพยาม เกาะเล็กๆ กลางทะเลอันดามัน ที่เงียบสงบ เต็มไปด้วยความงดงามของหาดทรายขาว และน้ำทะเลสีฟ้าใส ระนองอาจไม่ใช่จังหวัดใหญ่โต แต่ทุกตารางนิ้วของเมืองนี้ แฝงไปด้วยเรื่องราว ความศรัทธา และรอยยิ้มของผู้คนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย อ่อนโยน และเต็มไปด้วยน้ำใจ นี่คือเมืองที่ธรรมชาติและวัฒนธรรม อยู่ร่วมกันอย่างสมดุล เมืองที่ความสงบไม่ใช่เพียงคำพูด แต่คือความรู้สึกที่สัมผัสได้ในทุกลมหายใจ นี่แหละคือระนอง อัญมณีแห่งฝั่งอันดามัน ที่รอให้คุณมาค้นพบด้วยหัวใจ ประวัติความเป็นมาของจังหวัดระนอง ระนอง เมืองเล็กๆ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ได้มีดีแค่ธรรมชาติอันบริสุทธิ์เท่านั้น แต่ยังเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ ยาวนานและน่าสนใจไม่น้อยกว่าจังหวัดใดในภาคใต้ เดิมทีพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นเพียงชุมชนเล็กๆ ท่ามกลางขุนเขาและสายน้ำ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมง ทำสวน ทำไร่ และค้าขายเล็กน้อยกับชุมชนใกล้เคียง จนกระทั่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ระนองก็เริ่มมีความสำคัญทางเศรษฐกิจอย่างจริงจัง ช่วงเวลานั้น ประเทศไทยเปิดความสัมพันธ์ทางการค้ากับต่างประเทศ และพื้นที่ระนองซึ่งตั้งอยู่ติดชายฝั่งทะเลอันดามัน กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ทั้งในการค้าขายและคมนาคมทางทะเล เหมืองแร่ดีบุกที่พบมากในบริเวณนี้ จึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเมือง ชื่อระนองมีที่มาจากคำว่า แร่นอง เพราะในอดีตบริเวณนี้เต็มไปด้วยแร่ดีบุกที่นองอยู่ตามพื้นดิน ชาวบ้านจึงเรียกติดปากว่า เมืองแร่นอง ต่อมาถูกเรียกสั้นลงเป็นระนองจนถึงทุกวันนี้ ในสมัยนั้น พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี หรือคอซูเจียง พ่อค้าชาวจีนผู้มีบทบาทสำคัญในพื้นที่ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองระนองคนแรก เขาเป็นผู้นำพาการพัฒนาเมืองให้เจริญรุ่งเรือง สร้างบ้านเรือน ถนน และระบบการค้าขายกับต่างประเทศ จนระนองกลายเป็นเมืองท่าสำคัญของฝั่งอันดามันในยุคนั้น ช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จประพาสระนอง และประทับที่จวนเจ้าเมืองระนอง ซึ่งเป็นจุดหมายสำคัญที่ยังคงหลงเหลือร่องรอยประวัติศาสตร์ไว้ให้เห็นมาจนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์ครั้งนั้นถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวระนองอย่างยิ่ง ระนองในอดีตจึงไม่ได้เป็นเพียงเมืองชายแดนเล็กๆเท่านั้น แต่เป็นเมืองที่มีความสำคัญทั้งด้านเศรษฐกิจ การค้า และยุทธศาสตร์ทางทะเลของประเทศ เมื่อเวลาผ่านไป การทำเหมืองแร่ลดลง ผู้คนหันมาประกอบอาชีพประมงและท่องเที่ยวมากขึ้น แม้เมืองจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ยังคงซ่อนอยู่ในอาคารเก่าแก่ วัดวาอาราม และวิถีชีวิตดั้งเดิมของผู้คนที่นี่ ประวัติศาสตร์ของระนองจึงไม่ใช่เพียงเรื่องราวที่ถูกจารึกไว้ในหนังสือ แต่มันคือชีวิตของผู้คนที่เคยก่อร่างสร้างเมือง และส่งต่อความภาคภูมิใจนี้จากรุ่นสู่รุ่น นี่คือระนอง เมืองแร่นองในอดีต เมืองแห่งฝนและธรรมชาติในวันนี้ เมืองที่ประวัติศาสตร์ยังคงมีชีวิตอยู่ในทุกซอกมุมของเมือง ภูมิศาสตร์ของจังหวัดระนอง จังหวัดระนองเป็นจังหวัดเล็กๆทางภาคใต้ของประเทศไทย ตั้งอยู่ทางฝั่งทะเลอันดามัน แม้จะมีพื้นที่ไม่กว้างใหญ่เหมือนจังหวัดอื่นๆ แต่กลับมีภูมิประเทศที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนได้รับฉายาว่า เมืองฝนแปดแดดสี่ เมืองที่ฝนตกชุกที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ระนองมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สองพัน ตารางกิโลเมตร มีภูเขาสูงทอดตัวจากเหนือจรดใต้ เป็นส่วนหนึ่งของแนวเทือกเขาตะนาวศรีที่คั่นระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมา ภูเขาเหล่านี้ทำให้เมืองระนองมีภูมิอากาศชื้นตลอดปี และเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำหลายสายที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในพื้นที่ ที่ราบในจังหวัดระนองส่วนใหญ่จะกระจายอยู่ตามหุบเขา เป็นที่ตั้งของชุมชนและพื้นที่เกษตรกรรม โดยมีแม่น้ำการบูเป็นเส้นแบ่งพรมแดนธรรมชาติระหว่างไทยกับเมียนมา แม่น้ำสายนี้ไหลลงสู่ทะเลอันดามันที่อำเภอการบู และยังเป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญในอดีต ที่เชื่อมโยงผู้คนสองฝั่งประเทศไว้ด้วยกัน นอกจากภูเขาและลำน้ำ ระนองยังมีชายฝั่งทะเลที่งดงามทอดยาวกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีทั้งชายหาดเงียบสงบ อ่าวงดงาม และหมู่เกาะกลางทะเลอันดามัน เช่น เกาะพยาม เกาะช้าง และเกาะสินไห ซึ่งยังคงความบริสุทธิ์ตามธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ เป็นแหล่งทนุบาลสัตว์น้ำ และเป็นแนวกันชนธรรมชาติจากคลื่นลมทะเล ด้วยภูมิประเทศที่มีทั้งภูเขา ป่าไม้และทะเล ทำให้ระนองมีความหลากหลายทางระบบนิเวศอย่างน่าทึ่ง จากยอดเขาที่คลุมด้วยหมอก ไปจนถึงชายฝั่งที่ทอดยาวสุดสายตา สิ่งเหล่านี้คือดุลยภาพของธรรมชาติที่หล่อเลี้ยงผู้คนให้อยู่อย่างเรียบง่ายและพอเพียง ภูมิอากาศของระนองเป็นแบบมรสุมเขตร้อน มีฤดูฝนยาวนานกว่าพื้นที่อื่น โดยฝนจะตกมากถึง แปด เดือนต่อปี ส่วนช่วงที่แดดออกเต็มที่มีเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น แต่ความชุ่มชื้นนี้เองที่ทำให้ป่าไม้ของระนองเขียวขจีตลอดทั้งปี และเป็นต้นกำเนิดของน้ำแร่ร้อนธรรมชาติที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมือง ระนองอาจเป็นจังหวัดที่ฝนตกเกือบทุกวัน แต่ก็เป็นเมืองที่เปี่ยมด้วยชีวิตในทุกหยดน้ำและทุกยอดเขา ภูมิประเทศที่ดูขรุขระและชุ่มชื้นนี่เอง คือสิ่งที่ทำให้ระนองแตกต่าง เป็นเมืองเล็กๆ ที่ธรรมชาติยังคงโอบอุ้มผู้คนไว้ด้วยความอุดมสมบูรณ์ และเป็นอีกหนึ่งสมบัติทางธรรมชาติของประเทศไทย ที่ควรรักษาไว้ตราบนานเท่านาน วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คนจังหวัดระนอง จังหวัดระนองไม่เพียงมีภูเขา ทะเล และฝนที่ตกชุกตลอดปีเท่านั้น แต่ยังมีเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มของผู้คน ในวิถีชีวิตที่เรียบง่าย อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความอบอุ่น ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่ดำรงชีวิตด้วยความพอเพียง อาชีพหลักของชาวระนองคือการประมง การเกษตร และการค้าขาย ริมฝั่งทะเลจะเห็นเรือประมงลำเล็กออกหาปลาในยามเช้า ขณะที่ในหุบเขา ชาวบ้านจะปลูกยางพารา ปาล์มน้ำมัน และผลไม้เมืองร้อน ทุกอย่างล้วนดำเนินไปอย่างเงียบๆตามจังหวะของธรรมชาติ ระนองยังเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม เพราะในอดีตเคยเป็นเมืองท่าค้าขายสำคัญกับต่างประเทศ ทำให้ผู้คนจากหลายเชื้อสายเข้ามาตั้งถิ่นฐาน ทั้งไทย จีน และพม่า จนเกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมอย่างกลมกลืน เราจะเห็นได้จากศาลเจ้าจีนที่ตั้งอยู่เคียงคู่กับวัดไทย เสียงสวดมนต์ภาษาบาลีที่ดังแว่วไปพร้อมกับเสียงกลองยาวในเทศกาลตรุษจีน สิ่งหนึ่งที่สะท้อนเอกลักษณ์ของชาวระนองได้ชัดเจนที่สุดคือ ประเพณีและงานบุญ ทุกปีจะมีงานสำคัญ เช่น ประเพณีแห่เจ้าแม่กวนอิม ที่ชาวจีนและไทยร่วมแรงร่วมใจกันจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ขบวนแห่สีสันสดใส เสียงประทัด และความศรัทธาที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว หรืองานประเพณีสงกรานต์เมืองระนอง ที่ผู้คนจะออกมาร่วมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และเล่นน้ำอย่างสนุกสนานท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย ระนองยังคงมีวิถีชีวิตแบบเมืองเล็กที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ยามเช้าผู้คนจะมาจับจ่ายในตลาดสด ได้กลิ่นกาแฟหอมจากร้านเก่าแก่ที่เปิดมาหลายสิบปี และเสียงพูดคุยภาษาใต้ที่นุ่มนวลปนสำเนียงจีนเล็กน้อย เป็นภาพของความเรียบง่ายที่อบอุ่นใจเกินคำบรรยาย ในยามค่ำเมืองจะค่อยๆเงียบลง แต่ยังคงอบอาวด้วยกลิ่นอาหารทะเลสดใหม่ และรอยยิ้มของคนขายที่คุ้นเคย เพราะสำหรับคนระนอง ความสุขไม่ได้อยู่ที่ความหรูหรา แต่อยู่ในความสงบและการใช้ชีวิตอย่างพอดี แม้ระนองจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือ หัวใจของผู้คน หัวใจที่อบอุ่น อ่อนโยน และศรัทธาในสิ่งดีงาม นี่คือระนอง เมืองที่ฝนตกแทบทุกวัน แต่เต็มไปด้วยความชุ่มฉ่ำของชีวิต เมืองที่ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แม้ต่างเชื้อชาติต่างภาษา แต่มีหัวใจเดียวกัน คือหัวใจแห่งความเมตตาและรอยยิ้มของความเป็นไทย สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดระนอง จังหวัดระนอง เมืองเล็กๆ ริมชายฝั่งอันดามัน ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันงดงามและบรรยากาศสงบเงียบ แม้จะไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวขนาดใหญ่ แต่กลับมีเสน่ห์เฉพาะตัว ที่ดึงดูดให้นักเดินทางอยากมาสัมผัสด้วยหัวใจ หากเริ่มต้นจากใจกลางเมืองระนอง สถานที่แรกที่ไม่ควรพลาด คือบ่อน้ำแร่ร้อนรักษาวาริน แหล่งน้ำแร่ธรรมชาติที่ผุดขึ้นจากใต้พื้นดิน อุณหภูมิประมาณ หกสิบห้า องศาเซลเซียส แต่ปราศจากกลิ่นกำมะถัน จึงกลายเป็นสถานที่พักผ่อนยอดนิยมของทั้งคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว หลายคนเชื่อว่าน้ำแร่ที่นี่มีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณและผ่อนคลายความเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดี จากนั้นไม่ไกลกันนัก ยังมีสวนสาธารณะรักษาวาริน สวนสีเขียวกลางเมืองที่เงียบสงบ มีลำธารน้ำแร่ไหลผ่านท่ามกลางร่มไม้ใหญ่ และภูเขาที่โอบล้อม ในยามเช้า ผู้คนจะมานั่งจิบกาแฟ สูดอากาศบริสุทธิ์ และแช่เท้าในน้ำแร่ใส ๆ เป็นภาพชีวิตเรียบง่ายที่อบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก หากมองไปทางฝั่งทะเล ระนองยังมีเกาะสวรรค์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในอันดามันที่ยังบริสุทธิ์ที่สุด นั่นคือเกาะพยาม เกาะเล็กๆที่เงียบสงบ เต็มไปด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ น้ำทะเลใส หาดทรายขาว และรีสอร์ทเล็กๆที่กลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อม บนเกาะยังมีต้นไม้ใจกลางทะเล หรือที่เรียกว่า Heart Tree ซึ่งกลายเป็นจุดถ่ายภาพยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลก นอกจากเกาะพยาม ยังมีเกาะช้างระนอง อีกหนึ่งเกาะที่อุดมสมบูรณ์ด้วยป่าชายเลน และหมู่บ้านชาวประมงที่ยังคงวิถีดั้งเดิม เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับผู้ที่อยากสัมผัสชีวิตริมทะเลแบบเรียบง่าย ดูพระอาทิตย์ตกดินเหนือขอบฟ้า และฟังเสียงคลื่นแทนเสียงเมือง หากขึ้นเหนือไปทางอำเภอกระบุรี คุณจะได้พบกับน้ำตกหงาว น้ำตกใหญ่กลางหุบเขาที่มีความสูงกว่า หกสิบ เมตร น้ำตกไหลหลดหลั่นลงมาท่ามกลางผืนป่าเขียวชอุ่ม และบริเวณใกล้กันนั้นยังมีภูเขาหงาวที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัด ยอดเขาทั้งสองลูกตั้งตระหง่านราวกับประตูธรรมชาติคอยต้อนรับผู้มาเยือน อีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาด คือพระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองจากพระราชวังเดิมที่รัชกาลที่ห้าเคยประทับเมื่อครั้งเสด็จประพาสระนอง ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความผูกพันระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน และความภาคภูมิใจของคนเมืองระนองที่ยังคงรักษาไว้เป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย ระนองยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติในเขตอุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรี ซึ่งเต็มไปด้วยป่าไม้เขียวชอุ่ม สัตว์ป่านานาชนิด และสายน้ำเย็นใส เหมาะสำหรับผู้ที่อยากสัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง และหากคุณได้ขึ้นไปยังจุดชมวิวเขาฝาชีในยามเช้า คุณจะเห็นหมอกขาวลอยคลอเหนือยอดไม้และภูเขาเขียวสลับซับซ้อน เบื้องล่างคือเมืองระนองที่เงียบสงบ และไกลออกไปคือทะเลอันดามันที่ทอดยาวสุดสายตา ภาพนั้นคือเสน่ห์ของระนองที่ยากจะลืม จังหวัดระนอง เมืองที่อาจดูเงียบงามในสายตาใครหลายคน แต่เมื่อได้มาเยือนสักครั้งคุณจะรู้ว่า ทุกสายฝน ทุกสายหมอก และทุกรอยยิ้มของผู้คนที่นี่ ต่างมีเรื่องราวซ่อนอยู่ในความสงบงามนั้นเสมอ นี่คือระนอง เมืองเล็กๆ แห่งฝั่งอันดามัน
เศรษฐกิจของจังหวัดระนอง จังหวัดระนอง เมืองฝนแปดแดดสี่ที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว แม้จะเป็นจังหวัดเล็กๆ ทางภาคใต้ฝั่งอันดามัน แต่ระนองกลับมีเศรษฐกิจที่หลากหลาย และเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ทางการค้าชายฝั่งทะเลตะวันตกของไทย เศรษฐกิจของจังหวัดระนองขับเคลื่อนด้วยสามเสาหลักสำคัญ คือ การประมง การเกษตร และการท่องเที่ยว เริ่มจากภาคการประมง ทะเลระนองเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่ปลาทะเล กุ้ง ปู ไปจนถึงหอยนานาชนิด ชาวประมงออกเรือทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อจับสัตว์น้ำสดใหม่ ส่งต่อไปยังตลาดท้องถิ่น และอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารทะเล ทำให้ระนองเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีรายได้จากการประมงสูงของภาคใต้ ถัดมาคือภาคการเกษตร ภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสลับเนินทำให้ระนองเหมาะกับการปลูกพืชเศรษฐกิจ เช่น ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และผลไม้เมืองร้อน เช่น เงาะ มังคุด ทุเรียน และกล้วยหอมทอง ผลผลิตเหล่านี้ไม่เพียงขายในประเทศ แต่ยังส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาอีกด้วย นอกจากนี้ ระนองยังมีชื่อเสียงด้านการทำเหมืองแร่ดีบุก ซึ่งเคยเป็นอุตสาหกรรมหลักในอดีต ทำให้เมืองระนองเจริญรุ่งเรืองอย่างมากในยุคก่อน แม้ปัจจุบันเหมืองดีบุกไหลห่างจะปิดตัวลง แต่ร่องรอยของความรุ่งเรืองยังคงอยู่ในรูปของสถาปัตยกรรมเก่าแก่ และเรื่องราวของชาวเหมืองที่ยังถูกเล่าขานมาจนถึงวันนี้ อีกหนึ่งพลังเศรษฐกิจสำคัญของระนองในยุคปัจจุบัน คือการท่องเที่ยว เพราะที่นี่มีธรรมชาติที่สวยงามและสมบูรณ์ ทั้งทะเล หมู่เกาะ น้ำตก ภูเขา และบ่อน้ำแร่ธรรมชาติ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ มาเยือนตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเพื่อพักผ่อน ชมธรรมชาติ หรือสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนริมทะเล ท่าเรือระนองยังเป็นประตูการค้าชายแดนสำคัญที่เชื่อมต่อระหว่างไทยกับประเทศเมียนมา โดยเฉพาะการขนส่งสินค้าทางเรือ และการค้าชายแดนผ่านเมืองเกาะสอง ซึ่งสร้างรายได้หมุนเวียนเข้าสู่จังหวัดอย่างต่อเนื่อง ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ระนองได้รับการพัฒนาในด้านโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งถนน ท่าเรือ และการคมนาคมเชื่อมโยงกับจังหวัดใกล้เคียง รัฐบาลยังมีแผนผลักดันโครงการแลนด์บริดจ์เชื่อมอ่าวไทยกับอันดามัน ซึ่งหากเกิดขึ้นจริง ระนองจะกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์แห่งใหม่ของภาคใต้ และเป็นจุดเปลี่ยนทางเศรษฐกิจของประเทศ แม้ระนองจะเป็นเมืองเล็ก แต่มีศักยภาพใหญ่ ด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ประชาชนที่ขยัน อดทน และดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ทั้งหมดนี้คือพลังเงียบที่ทำให้จังหวัดระนอง ยังคงเติบโตอย่างมั่นคง ท่ามกลางเสียงฝนที่ตกเกือบทั้งปี เพราะสำหรับคนระนองแล้ว ฝนไม่ใช่อุปสรรคของชีวิต แต่คือความชุ่มชื่นที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจและหัวใจของผู้คนมาตลอดเวลา การปกครองของจังหวัดระนอง จังหวัดระนอง เมืองเล็กที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและทะเลอันดามัน แม้จะมีพื้นที่ไม่กว้างใหญ่เท่าจังหวัดอื่น ๆ แต่การบริหารจัดการและการปกครองที่นี่ กลับมีความเป็นระเบียบและเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย จังหวัดระนองมีพื้นที่รวมประมาณ สามพันสามร้อย ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลอันดามัน มีภูเขาและที่ราบแคบสลับกันไป ด้วยลักษณะภูมิประเทศแบบนี้ทำให้การบริหารงานของจังหวัด ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ด้านการปกครองทั่วไป จังหวัดระนองแบ่งออกเป็น ห้า อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองระนอง เป็นศูนย์กลางการปกครอง เศรษฐกิจและวัฒนธรรมของจังหวัด อำเภอกะเปอร์ มีพื้นที่กว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการเกษตรและปศุสัตว์ อำเภอละอุ่น เมืองสงบที่เต็มไปด้วยสวนยางและสวนผลไม้ อำเภอกระบุรี เป็นเขตชายแดนติดประเทศเมียนมา เป็นประตูการค้าชายแดนสำคัญ อำเภอสุขสำราญ ตั้งอยู่ตอนใต้สุดของจังหวัด มีธรรมชาติอันเงียบสงบและชายฝั่งทะเลที่สวยงาม แต่ละอำเภอมีทั้งตำบลและหมู่บ้าน รวมกันกว่า สองร้อย หมู่บ้าน โดยมีหน่วยงานราชการและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทำหน้าที่ดูแลประชาชนในพื้นที่ ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล อบต ซึ่งทำงานร่วมกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และชุมชนอย่างใกล้ชิด ศาลากลางจังหวัดระนอง ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมือง ถือเป็นศูนย์รวมของการบริหารราชการแผ่นดินในระดับจังหวัด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บริหารสูงสุด ทำหน้าที่กำกับดูแลการดำเนินงานของส่วนราชการต่างๆ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การศึกษา การสาธารณสุข และความมั่นคง ระนองยังมีความโดดเด่นในด้านการบริหารชายแดน เนื่องจากมีพื้นที่ติดต่อกับประเทศเมียนมา โดยเฉพาะบริเวณช่องทางบ้านพยูนและเกาะสอง จึงมีหน่วยงานด้านความมั่นคง เช่น ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง กองกำลังทหาร และเจ้าหน้าที่ศุลกากร คอยดูแลความปลอดภัยและควบคุมการค้าชายแดนอย่างเข้มแข็ง นอกจากภาครัฐแล้ว การปกครองในระดับชุมชนของชาวระนอง ยังสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือของคนในพื้นที่อย่างชัดเจน ชาวบ้านส่วนใหญ่รู้จักช่วยเหลือกัน ดูแลกันเหมือนครอบครัว โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ยังคงยึดถือระบบผู้นำชุมชน เช่น ผู้ใหญ่บ้าน พระสงฆ์ หรือผู้นำทางศาสนา เป็นศูนย์รวมของความสามัคคีและศรัทธา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จังหวัดระนองได้พัฒนาแนวทางการบริหารงานแบบระนองเมืองน่าอยู่ เน้นความโปร่งใส มีส่วนร่วม และยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ส่งเสริมให้ท้องถิ่นมีอำนาจในการบริหารจัดการตนเองมากขึ้น เพื่อให้การพัฒนาเกิดขึ้นอย่างสมดุลและยั่งยืน แม้จะเป็นจังหวัดขนาดเล็ก แต่ระนองกลับเป็นตัวอย่างของเมืองที่บริหารด้วยหัวใจ ผสมผสานระหว่างความเข้มแข็งของระบบราชการ กับความอบอุ่นของชุมชน เป็นเมืองที่ผู้คนอยู่ร่วมกันด้วยความเคารพและสามัคคี เพราะระนองไม่ได้เป็นเพียงเมืองชายฝั่งอันดามัน แต่ยังเป็นเมืองแห่งความร่วมมือ เมืองแห่งรอยยิ้ม และเมืองที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของตนเองอย่างแท้จริง จังหวัดระนอง เมืองเล็กๆ ริมฝั่งทะเลอันดามัน ที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และความอบอุ่นของผู้คน ที่นี่มีทั้งภูเขาและทะเล น้ำตกและบ่อนน้ำแร่ มีฝนที่ตกเกือบทั้งปี และหัวใจของชาวเมืองที่ไม่เคยแห้งแล้ง จากประวัติศาสตร์อันยาวนาน จากเมืองท่าการค้าสมัยรัชกาลที่ห้า จนถึงเมืองเศรษฐกิจชายฝั่งในวันนี้ ระนองได้เติบโตขึ้นอย่างสง่างาม ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกสมัยใหม่ แต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์แห่งความเรียบง่ายและความจริงใจ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม วิถีชีวิต หรือธรรมชาติที่งดงาม ทุกอย่างในระนองล้วนสะท้อนถึงความกลมกลืนระหว่างคนและผืนแผ่นดิน ที่ร่วมกันสร้างเมืองนี้ให้เป็นบ้านที่น่าอยู่ เป็นเมืองที่มีความสุข แม้อยู่ท่ามกลางสายฝน ระนอง เมืองที่อาจไม่เร่งรีบแต่มั่นคง เมืองที่ไม่ใหญ่โตแต่เปี่ยมด้วยคุณค่า เมืองที่ธรรมชาติยังคงหายใจได้อย่างสงบ และหัวใจของผู้คนยังคงเต้นไปพร้อมกับเสียงคลื่นและสายฝน ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปพร้อมกับเรา ตลอดสารคดีชุดจังหวัดระนอง ขอให้ทุกท่านได้สัมผัสถึงความงดงาม ความศรัทธา และพลังของผู้คนที่นี่ เพราะแม้ฝนจะตกเกือบทั้งปี แต่รอยยิ้มของชาวระนองยังคงสว่างไสวตลอดเวลา ขอบคุณที่รับชมครับ และขอฝากความรัก ความภาคภูมิใจในผืนแผ่นดินระนอง ไว้ในหัวใจของทุกท่านด้วยครับ